คำพิพากษาฎีกานี้พิพากษาว่าเมื่อลักลวดทองแดงสำเร็จแล้ว นำไปซุกซ่อนในรถกระบะ และพาไป รถไม่ใช่เครื่องมือหรือเป็นส่วนหนึ่งในการลักทรัพย์โดยตรงอันจะพึงริบ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าสี่ศูนย์ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พนักงานอัยการ จังหวัดระยองโจทก์ นายสอเสือกับพวก จำเลย คดีนี้โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสิบสาม แปดสิบสาม สามร้อยสามสิบห้า สามร้อยสามสิบหก ทวิ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ริบรถกระบะของกลาง จำเลยทั้งสอง ให้การรับสารภาพฐานลักทรัพย์ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบห้า อนุเจ็ด วรรคแรก ประกอบ มาตรา สามร้อยสามสิบหก ทวิ แปดสิบสาม จำคุกจำเลยทั้งสองคนละหนึ่งปี สิบห้าเดือน และปรับ จำเลยทั้งสองคนละ สามหมื่น บาท จำเลยทั้งสองให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเขตบรรเทาโทษ ลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบแปด คงจำคุกจำเลยทั้งสอง คนละ สิบสาม เดือน สิบห้า วัน และปรับคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด สอง ปี คุม ความประพฤติของจำเลยทั้งสอง โดยให้จำเลยทั้งสองไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติทุกสามเดือนต่อครั้ง ภายในกำหนดหนึ่งปี กับให้จำเลยทั้งสองกระทำกิจกรรมบริการสังคม จำนวน คนละ สิบแปด ชั่วโมงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบหก หากไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ยี่สิบเก้า สามสิบ ยกฟ้องข้อหารับของโจร รถกระบะของกลางไม่ใช่ทรัพย์สินที่จำเลยทั้งสองใช้ในการกระทำผิดฐานลักทรัพย์โดยตรงไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่ศาล มีอำนาจสั่งริบ ตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสิบสาม อนุหนึ่ง จึงให้ยกคำขอในส่วนนี้โจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคสองพิพากษาแก้เป็นว่าให้ริบรถกระบะของกลางนอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น จำเลยที่สองฎีกา โดยผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษาศาลชั้นต้นอนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า คดีมีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยที่สองว่า รถกระบะของกลาง เป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดอันจะพึงริบหรือไม่เห็นว่า คดีนี้โจทก์บรรยายฟ้องว่าในการลักทรัพย์ตามฟ้องจำเลยทั้งสองร่วมกันใช้รถกระบะของกลาง เป็นยานพาหนะ ในการบรรทุกซุกซ่อนพาทรัพย์นั้นไป อันเป็นการใช้ ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด การพาทรัพย์นั้นไป และเพื่อให้พ้นการจับกุม จึงเป็นการฟ้องว่าจำเลยทั้งสองกระทำความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์โดยร่วมกันกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป และโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดการพาทรัพย์นั้นไป และเพื่อให้พ้นการจับกุมตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบห้า อนุ เจ็ด วรรคแรก ประกอบ สามร้อยสามสิบหก ทวิ ซึ่ง มาตรา สามร้อยสามสิบหก ทวิ เป็นบทบัญญัติที่บัญญัติให้ผู้กระทำความผิดฐานลักทรัพย์ ต้องรับโทษหนักขึ้นกว่าที่บัญญัติไว้ อีกกึ่งหนึ่ง กรณีที่มียานพาหนะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดสามกรณีคือ ผู้กระทำความผิดใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด หรือการพาทรัพย์นั้นไป หรือเพื่อให้พ้นการจับกุม ดังนั้น บทบัญญัติมาตรา สามร้อยสามสิบหก ทวิจึงเป็นเพียงบทบัญญัติถึงเหตุ ที่จะทำให้ผู้กระทำความผิดต้องรับโทษหนักขึ้นเท่านั้น ไม่ใช่บัญญัติให้ถือว่า ยานพาหนะนั้นเป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิด การจะริบรถกระบะของกลางจึงต้องเป็นกรณีที่เป็นทรัพย์ที่ได้ใช้ หรือมีไว้เพื่อใช้ในการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสิบสาม อนุหนึ่ง แม้นคดีนี้จำเลยทั้งสองให้การรับสารภาพ แต่ก็ได้จริงตามฟ้องก็เป็นกรณีที่จำเลยทั้งสองร่วมกันลักทรัพย์ลวดทองแดงน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบ กิโลกรัมของผู้เสียหายแล้ว นำไปบรรทุกซุกซ่อนในรถกระบะของกลางพาลวดทองแดงนั้นไป พฤติการตามที่บรรยายในคำฟ้องดังกล่าวฟังได้เพียงว่าจำเลยทั้งสองกับพวก ลักทรัพย์ลวดทองแดงสำเร็จแล้วจำเลยกับพวกจึงนำลวดทองแดงของผู้เสียหายที่ลักมาบรรทุกในรถกระบะของกลางพาลวดทองแดงนั้นไปดังนี้ แม้จำเลยกับพวก จะบรรทุกลวดทองแดงในลักษณะซุกซ่อน รถกระบะของกลางก็ไม่ใช่เครื่องมือหรือเป็นส่วนหนึ่งในการลักทรัพย์อันเป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดโดยตรง และไม่ใช่ทรัพย์ที่มีไว้เพื่อใช้ในการกระทำความผิดอันจะพึงริบ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสิบสาม อนุหนึ่ง ที่ศาลอุทธรณ์ภาคสองพิพากษาแก้คำพิพากษาศาลชั้นต้นให้ริบรถกระบะของกลางมานั้น ศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วยฎีกาของจำเลยที่สองฟังขึ้น พิพากษาแก้เป็นว่า ไม่ริบรถกระบะของกลางนอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคสอง กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามสิบสาม ในการริบทรัพย์สินนอกจากศาลจะมีอำนาจริบตามที่กฎหมาย ที่บัญญัติไว้โดยเฉพาะแล้วให้ศาลมีอำนาจสั่งให้ริบทรัพย์สินดังต่อไปนี้อีกด้วยคืออนุหนึ่ง ทรัพย์สินซึ่งบุคคลได้ใช้หรือมีไว้เพื่อใช้ในการกระทำความผิดหรืออนุสอง ทรัพย์สินซึ่งบุคคลได้มาโดยได้กระทำความผิด เว้นแต่ทรัพย์สินเหล่านี้ เป็นทรัพย์สินของผู้อื่นซึ่งมิได้รู้เห็นเป็นใจด้วยในการกระทำความผิด ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบหก ทวิ ผู้ใด กระทำความผิดตามมาตรา สามร้อยสามสิบสี่ มาตรา สามร้อยสามสิบห้า มาตรา สามร้อยสามสิบห้า ทวิ หรือมาตรา สามร้อยสามสิบหก โดยแต่งเครื่องแบบทหารหรือตำรวจหรือแต่งกายให้เข้าใจว่า เป็นทหารหรือตำรวจหรือโดยมีหรือใช้อาวุธปืนหรือวัตถุระเบิดหรือโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด หรือการพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นการจับกุม ต้องระวังโทษหนักกว่าที่บัญญัติไว้ในมาตรานั้นๆกึ่งหนึ่ง